หลังจากที่เราไปดูนาข้าวมา เดี๋ยวเรามาชิมแซนด์วิชที่นติดเอามาให้เรากินที่สวนไผ่มีสุข เดี๋ยวปลาเหลาจะเทส เชิญค่ะ
เดินมาเลย คือกินคำเดี๋ยวน้องปุ้มลองสาธิตก่อนว่าเราควรจะกินทั้งหมดนี่ใช่ไหม
อืม กินหมดเลยค่ะ กินทั้งที่ค่ะ
อันนี้เป็นแซนด์วิชอะไรนะ
จะมีปูอัดไข่
ปูอัด ปูอัดไข่ดาว หน้าตาดีมาก หน้าตาดีเหมือนคนทำอันนี้ใครคนทำยายติ๊ดเป็น
ให้ติ๊บทำ
พี่ตีทำตลอดเลยอ่ะ
คนทำ ผัก ผักปลูกเองใช่ไหม
ผักผักไม่ได้ปลูกเองซื้อเขามา
มา เดี๋ยวเราเทสกัน วันนี้แซนด์วิชกับน้ำใบไผ่มาส่งให้ถึงสวน เพราะว่าสวนไผ่มีสุขหนึ่งอ่ะ มีภารกิจต้องมาเฝ้านกแต่เช้า แต่ว่าหลังจากวันนี้ไปคงต้องยกเลิกภารกิจแล้ว เพราะเนื่องจากว่าเราไม่สามารถทัดทานนกได้ เรายอม เรายอมแบบปีเนี้ย เราคงจะทำนาแล้วได้ฟางข้าว
ฟางก็จะมีเหลือ
เออ แต่แต่แต่เช้าเนี่ย
ตุน ตุนมาอีก
มีข่าวร้าย
โอ
ตุน้มา ตุนมาถึงก็คงจะกินต้นข้าวหมดก็ไม่รู้ว่าจะเหลือฟางไหมอ่ะเหลืออะไรเอาไว้นั่นแหละทำใจต้องทำใจ เดี๋ยวเรามาชิมแซนด์วิชกันดีกว่า เพิ่มพลังเช้านี้ อืม อืม ยังไม่โดนไส้ มันโดนแต่ขนมปังอ่ะ ก็โอเคนะขนมปังเป็นโฮลวีต
อันนี้อะไรอ่ะ ปู
ปูอัด
ปูอัด
ไข่ดาวเอาแต่แต่อร่อยนะเนี่ย
ปูอัดไข่
คือ
แล้วก็มีสลัดด้วยนะ
เดี๋ยวขออีกมุมนึง
อะไรนะ
นั่นแหละอันนั้นแหละ
อ่า
ปูอัด
สลัด
ปูอัดไข่
ไข่
อืม อืม
อ้าวบางทีจะถีบทำไม
น้ำสลัดอร่อยมากอะอันนี้แบบว่า ถ้ากัดมาเป็นรูปนี้นะ
มันก็อยากอุ้มด้วยนะ
บอกเลยว่านัวมาก
อ๋อน้องดีอยากออกด้วยเหรอ
อยากออกก็
มันจะออกเค็มๆนิดนึง เพราะขนมปังมันจะเค็มๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ไส้เขาอะตรงแซนด์วิชอะมัน มันหวานเล็กน้อย แล้วตรงไข่ดาวนะแบบว่ามันจะหนุบๆ แล้วมีผักกรอบๆหืมฟินฟินคือชิ้นหนึ่งอะได้เลยอะสำหรับมื้อเช้า
เรากินอร่อยมากอะ
อืมอร่อยแล้วติ๊ลอง
อืม
ใคร
เข้มข้นอะ
ใครจะออก ใครจะลง
อืมเป็นไรเข้มข้นอะเดี๋ยว
คือ
น้ำใบไผ่ของเรา
อ่ะ
ดงดีอยากกินชาไผ่ด้วย
อืมจริงมันเข้ากันนะ
หอมมาเลยน่ะเนี่ย
หอมหอม
ดวงดีหอมเลย
คือ คือมันหอมไม่หอมไม่รู้อ่ะ แมวอยู่ไกลๆยังโดดขึ้นมา จริง ๆ อ่ะ เราคิดว่ากินอากาศร้อนๆจะชื่นใจจริง ๆ มื้อเช้าก็ได้นะแช่เย็น
ตัวผมมาเลยนะตรงนี้
ปกติอะเราจะกินเราจะกินน้ำใบไผ่อุ่นๆ กินเป็นชากับขนมปังในตอนเช้าแต่เช้าเนี้ยเราได้แบบแช่เย็นมา
ทอง แต่ไอสีทองสู้ได้เพราะว่าตัวหนักกว่าแน่นอน
เฮ้ยมันก็มันก็โอเคอ่ะ คือมันก็ชื่นใจอ่ะ อร่อย ชิมนั่นอะโอเคไหมอันนี้ไส้อะไร หมูหยอง
หมูหยองน้ำสลัด
ตัวหนังสือมันจะกลับ
หมูหยอง
<laughs> เดี๋ยวป้าเล็กจะบอกว่า อันนี้คือ หมูหยองน้ำสลัด คือตัวหนังสือมันจะกลับ อันนี้นติดขายอยู่สิบห้าบาทที่มินิมาร์ทมินิมาร์ทที่ปั๊มบางจากเนาะนี่
ไหนมาหนูจัดการ
ทั้งหมดเลย
แมวมัน
หอม
มันไม่ชอบ
นี่ มีกี่ไส้อ่ะนะติด
มีกี่ไส้ อันนี้
มี
อันนี้หมูยองพริกเผาเอ้ยเล็กสวยใช่เอาเอาถือถือปุ้มปุ้มมีทั้งหมดกี่ไส้น้องปุ้ม
เนี่ย หมูหยองพริกเผาอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวให้น้องปุ้มบอก
อ่ะปุ้มพูดเดี๋ยวให้ปุ้มบอกเพราะว่าป้าเล็กอะมันได้เป็นคนทำไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ปุ้มบอก
มีกี่ไส้ปุ้ม
มีทั้งหมดกี่ไส้อะไรเดี๋ยวถามก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวทั้งหมดที่ที่ทำอ่ะ
มีอะไรบ้าง
อันนี้อันนี้ก็จะมีสามอันก็จะมีไข่ปูอัด
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
แต่บางวันก็จะมีไข่ทูน่าด้วย
น้ำมันอาหาร
อันนี้เป็นหมูหยองน้ำสลัด
ปุ้มปุ้มปุ้มเอามาใกล้เอามาใกล้ๆอ่า
หมูหยองพริกเผา หมูหยองพริกเผานะเป็นแบบนี้ อันนี้หมูหยองน้ำสลัด อันนี้เป็นไข่ปูอัด บางวันก็จะมีไข่ทูน่า แล้วก็มีใส่ที่เป็นขนมปัง เอ่อ เหมือนแซนด์วิชที่ใส่กล่องเล็กๆหน่อยอ่ะ เป็นเหมือนเล็กกว่านี้นิดนึง เล็กกว่าอันนี้นิดนึง ก็จะมีใส่ทูน่าประกบกับทูน่า
อัน
ทูน่าประกบทูอะปูอัด อย่างนี้สลับกันไปค่ะบางวัน
อันไหนขายดีสุด
อันนี้ขายดีสุด
อ่า
อันนี้แนะนำ recommend
หน้าตาดีอร่อยด้วย
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทจริงๆจริง
ยี่สิบห้าบาท
ๆ ตัวนี้ก็อร่อยนะคะ ตัวนี้อร่อย
อันนี้
หมูยองพริกเผา
หมูยองพริกเผาเนี่ยสิบห้าบาท
คือคือแบบว่ามันจะเผ็ดนิดนึง หอม หอมแล้วก็ อ่า มันจะเค็มๆ หวานหวานๆโอ้ยนัวนัว
แต่อันนี้เด็กเด็กชอบกินเพราะว่าเป็นหมูหยองน้ำสลัดมันเผ็ด
อ่า
เด็กๆจะชอบอันนี้มากกว่า
อันนี้ปุ่มมีทุกวันป่ะ
มีทุกวันค่ะที่ปั๊มขายที่ร้านกาแฟอินทนินก็ลงในมินิมาร์ทร้านเอ่อปั๊มบางจากกระแสบนค่ะ
อ่า ถ้าใครอยากกินนะ ไปเลย อันนี้ก็มีทุกวันปะ
มีทุกวันค่ะ มีขายอยู่ในมินิมาร์ท
อย่าลืมกาแฟด้วยล่ะ
อ่า
มีขายอยู่ในมินิมาร์ทเหมือนกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าไอเนี่ย มันมีสองขนาดเนาะปุ้มอธิบายนิดนึงอ่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไส้เหล็กขายขวดละสิบห้าบาท
อันนี้ก็คือน้ำใบไผ่ น้ำใบไผ่
แล้วก็มีอีกไส้หนึ่งคือขนาดสองร้อยห้าสิบ ml ก็จะขายอยู่ที่ขวดละยี่สิบห้าบาท
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบ
สองร้อยห้าสิบห้าคนไม่ได้
จำไม่ได้ ค่ะ ก็จะมีอยู่สองไส้แล้วก็ ถ้าเป็นโหลก็ โหลละสองร้อยห้าสิบนะหัวใจสองร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอกสรรพคุณค่ะ อันนี้ อันนี้ทำมาจากใบไผ่อ่า
ใบ
อ่ะปุ่มอธิบายนิดนึง
อธิบายด้วยอ่ะ
เออ เอามาทำอะไรมันถึงมันเป็นยังไงไงเรา
ก็เอาเราเอาใบไผ่ที่เราเก็บได้อะ
อ่า
มีกระบวนการมีอบมีมาเอามาบดแล้วก็เอามาต้มพอได้จากอบแล้วเราสามารถเก็บไว้ได้นานมากเลยค่ะ เก็บข้ามปีก็เอามาใช้ได้ แล้วก็เราก็เอามาต้มน้ำต้มน้ำแล้วก็มาปรุงรสนิดหน่อยก็จะได้เป็นน้ำใบไผ่สีทองแบบนี้ค่ะ
เหมือนจะเป็นเล่มเดียว
อันนี้เราไม่ได้ใส่สาร
ทองเลยนะ
ไม่ได้ใส่สารกันบูด
ไม่ได้ใส่สารกันบูด
ค่ะ
อ่า ไม่ได้แต่งสี
อืม
เป็นสีทองของใบไผ่เขาเลย
อ่า
อันเนี้ยมันก็เลยเก็บไม่ได้นาน เราก็เลยทำทุกวันทำจำนวนจำกัดนะ ต้องรีบไปไงเดี๋ยวหมด
Pre-order pre-order
เดี๋ยวเดินได้
เออแล้วสินค้า pre-order ด้วย ใครสนใจ โทรสั่งบอกเบอร์นิดนิดนึง อ่า บอกเบอร์นิดนึง โทรสั่ง
บอก บอกเบอร์ตัวเองอะ
แกล้งเอง
เบอร์ศูนย์แปดเออไม่ใช่ศูนย์แปดหกหนึ่งห้าเก้าสามห้าสี่ศูนย์ค่ะ
บอกอีกทีบอกอีกที
ศูนย์แปดหกหนึ่งห้าเก้าสามห้าสี่ศูนย์ค่ะ
อ่า
สั่งสามารถสั่งโทรมาสั่งได้เลยค่ะ
สั่งได้ทั้งแซนด์วิช ทั้งน้ำใบไผ่ สั่งกาแฟด้วยได้ไหม
สั่งได้ค่ะ
ได้
สั่งได้บริการอ่าส่งไหม
ไปส่งไหม อ่า
ส่งค่ะ
บริเวณ
ส่ง
ส่งค่ะ
แต่ว่ามีระยะทางไหม
ตรงนี้ ตรงระยะทาง
ไม่เกินห้ากิโล
อ่าไม่เกินห้ากิโลแล้วก็ต้องสั่งเหมือนก็ว่ามีขั้นต่ำของ
กี่บาทกี่
อ่า
อ่า
บาทถึงจะส่ง
กี่บาทเดีย
ยังไม่ได้ตังค์เขากี่บาท
ยังไม่ได้ตังค์มากี่บาทแต่อาแต่ว่าตอนนี้มีส่งก่อนเอาแค่มีส่งก่อนค่ะ
ก็ ก็เอาเป็นว่าคนสั่งอ่ะอย่าให้น่าเกลียดนะ ไม่ใช่บอกว่า
แต่แซนด์วิชอันหนึ่งสิบห้าบาทก็เกรงใจน้องปุ่มนิดนึงน้ำมันลิตรหนึ่งตึงกี่บาทแล้วเนาะ
สั่งขวดเดียว
คือคือสวนไผ่มีสุขหนึ่งเนี่ย ระยะห่างจากปั๊มบางจากกระแสบนเนี่ยประมาณกี่โลปุ่มสองไหม
สองสองได้
ประมาณสองกิโล
ห้ากิโลนี่
สวนไผ่มีสุขหนึ่ง
สามย่าน
ไม่ถึง
เนี่ยสั่งน้ำใบไผ่
อ่า ไม่ถึงสามย่านเลยอ่ะ แล้วคนสามย่านอยากกินทำไงดีอะ
เอา
เออ
โอ้
สั่งสั่งหมากหน่อย เดี๋ยวไปส่งให้
เออ
สั่งหมากหน่อย
มันอยู่ที่ออเดอร์ไงนะมันอยู่ที่แบบ
เราจะบอกว่าวันเนี้ย วันเนี้ยสวนไผ่มีสุขหนึ่งอ่ะห่างกับปั๊มบางจากสองกิโลเนี่ย สั่งน้ำใบไผ่สองโหล ก็สั่ง
ก็จะเอา
หนูอย่าไปอุ้มมัน
แซนด์วิช
ให้
สี่ชิ้น
นี่มันหงุดหงิดแล้วน่ะ
กาแฟหนึ่งแก้ว
เดี๋ยวมันกัดเอา
ค่ะ เขาก็มาส่งให้
ดวงดีเอ้ย
ใครสนใจติดต่อขอเบอร์อีกทีหนึงปุ้ม
ศูนย์แปดหกหนึ่งห้าเก้าสามห้าสี่ศูนย์ค่ะ
จดทันไหมทันเนาะ เมมไว้เลยค่ะ เมมไว้เลยค่ะ เบอร์น้องปุ้ม โทรมาสั่งได้สั่งไว้ล่วงหน้าได้ น้ำใบไผ่เนี่ย ถ้าเขาต้มแล้วบรรจุ แล้วก็แช่เย็นไว้ให้เราหนึ่งคืนเนี่ย ในในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้เราจะได้กินกันแบบว่าอหอม เย็น รสชาติจะแบบว่ากลมกล่อมละมุนมากอะ่ะถ้าสมมุติว่าต้มใหม่ๆอุ่นๆเนี่ยยังไม่ได้แช่เย็นเนี่ยมันก็ยังยังไม่อร่อย สั่งสั่งเย็นนี้ส่งพรุ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ปลาเล็กมีไก่ด้วยเหรอ
จ๋า
ไก่ออกมาหนีมาตรงนี้เลย
ใช่สิไปเลี้ยงเลี้ยงไก่อ่ะเดี๋ยวพาไปดู
มีเด็กสนใจไก่ในในสวนเราเนี่ยนะคะ มีไก่แล้วก็มีไก่ดำไก่ดำของน้องปุ้มมาฝากไว้ ไก่ดำภูพานนาติดเขาเลี้ยงด้วยผง powder ผงชิบไผ่เนี่ยค่ะอ่าชิบไผ่เนี่ยให้เขาเคลียร์แล้วมันเวลาที่มันขับถ่ายมันก็ไม่เหม็นด้วย แล้วก็มีผง powder ที่แบบว่าเป็นผงที่ได้จากการปั่นปั่นละเอียดของต้นไผ่แล้วก็หมักไว้ด้วยกรรมวิธีพิเศษอะค่ะจนเกิดเหมือนแลคโตบาซิลัสอะพอมันกินเข้าไปเนี่ยมันแข็งแรง
หืม อืมเหมือนอยากคู่เลย
มันแข็งแรงแล้วนาติดเขาปลูกดาวเรืองเขาให้กินดอกดาวเรืองใบดาวเรืองด้วย ผลที่ได้คือไก่มันคึกคักแข็งแรงมาก คือแบบว่าตัวเมียไม่สามารถที่จะแบบฟักไข่ได้อะต้องเอามาฝากไว้ที่นี่ที่มีตัวเมียเยอะๆอะค่ะ ที่เนี่ยเหมือนฮาเลมเลยอะมีตัวเมียอยู่เยอะมาก
ใครอยากได้พอพันธุ์ดำๆอ่ะ มาหาปลาเล็กนะปลาเล็กให้ยืม
คือมาที่เนี่ยลูกไก่ออกมาหน้าดำหมดเลย <laughs> คือดำทุกตัว
พันดีเลย
เป็นไก่ดำเลยนะคุณเล็กภูพานใช่ไหม
อืม
ไก่ไก่ดำภูพาน แล้วก็เลี้ยงแบบเปิด
ผสมไก่ชน
เออ
จะแข็งแรงให้มันรู้ไป
เตะเก่งนิดนึง
เตะเก่งมากตอนหน้าน้ำท่วมมาจะบอกว่าเตะเพื่อนตกน้ำ <laughs> คือแบบเจอเจอเจอกันอะ ที่ก็แคบเนาะน้ำก็ลึกเราเจอกันแล้วเตะกันตกน้ำอะ ถ้าไปช่วยไม่ทันก็จมน้ำตายหมดอะไก่อะเนี่ยในในสวนไผ่แล้วเนี่ย เราเลี้ยงแบบเปิดอันนั้นไก่เนี่ยเขาหากินเอง ใช้แบบธรรมชาติ ธรรมชาติพึ่งพากัน ไก่หากินเขี่ยตามโคนงูมันก็ไม่ค่อยอยู่นะ มันก็มันก็กลัว
มันมันโล่งๆนะเคลียร์แล้วมันโล่งๆก็เลย
เออมันมันมันเขี่ยมันเขี่ยวันนี้มันเขี่ยกลับไปข้างซ้าย เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์ผ่านมา มันก็เขี่ยจากข้างซ้ายกลับไปข้างขวา มันก็เป็นการควรควรโคนไผ่ให้เราด้วย แล้วมันก็ขี่ใส่ก็เป็นปุ๋ย
เอามาลงใหม่ เออ
จะบอกว่าของป้าเล็กเนี่ยปีนี้ปีที่สองแล้ว
เพิ่งเอามาลงใหม่เนี่ยนะ
ที่ไม่ได้ซื้อปุ๋ย
ตาย
ไม่ได้ซื้อปุ๋ยแล้วแล้วไผ่งามมาก
มีเหลืออยู่จุกหนึ่งแค่ตรงเนี้ย เหลืออยู่ใต้ถุนเนี่ยมีอยู่อัน
ลองลองลองแวะมาดูได้ไผ่ป้าเล็กงามมาก ไม่ต้องซื้อปุ๋ยเลย ปีเนี้ยได้เนี่ยไก่เนี่ยเขาตอบแทนให้ป้าเล็กเขาก็ซื้ออาหารให้บ้าง แล้วก็กล้วยมะละกอในสวน ผลไม้ในสวน ไก่ก็หากินไปกินหญ้ากินแมลง เลี้ยงตัวเอง
เออ
ไม่มีที่ต้องเก่ง
ป้าเล็ก
จ๊ะ
ป้าเล็กปล่อยไก่มาถึงนี่เลยเหรอ
ใช่ ต้องปล่อยหมดเลย
ใส่ลุงเรียกเรียกไอ้สีขาวมาหน่อยสิไก่ขาวน่ะ มีอยู่ตัวหนึ่งไก่เทพตัวเนี้ย ขาวทั้งตัว
ไปลุงไปก็วิ่งหนีแนบ
เออเขาจับได้ใช่ไหม
ไม่ได้
จับไม่มีใครจับไก่ได้
ไม่มีใครจับได้
ต้องจับกลางคืน
เขามีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดสูง
ไปลุงไม่ต้องไปแล้วไกลมันหนีไปแล้ว
เดี๋ยวป้าเล็กจะให้น้องปุ้ม <coughs> ฝาก ร้านวิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุขที่จะเกิดขึ้นในปั๊มบางจากของเรา เราจะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เป็นของเออพวกเราเองในกลุ่ม
สวนไผ่
สวนไผ่มีสุขทั้งหนึ่งสองสามสี่แต่ตอนนี้กำลังเริ่มจะก่อสร้างแล้วเราก็จะจำหน่ายสินค้าของพวกเราที่นั่น แต่ตอนเนี้ยเราเอาสินค้าไปจำหน่ายในมินิมาร์ทของปั๊มบางจากก่อน
อ้าวดวงดีกัด
อ่ะน้องปุ้มบอกนิดนึงว่าอยู่ตรงไหน
ที่วิสาหกิจชุมชน
อ่า เอาไปเพาะ
ใช่
ไผ่มีสุขของเรานะคะก็จะ
สายลุงมันไปปลำ
ตั้งอยู่
อ๋
ยาย
ที่ปั๊มบางจากกระแสบนค่ะ
อไปไปจับไปล็อก
แล้วก็
รู้สึกแซ่บๆอะค่ะไหนไหนยายดู
ตอนเนี้ยเราอ่ะกำลังยังไม่ได้สร้าง เรากำลังเริ่มสร้าง
ไหน
เดี๋ยวเราก็ไปติดตามในตอนต่อไปว่าเราจะ
ไหนยายดู ไหน
สร้างยังไงเป็นรูปแบบไหนใช่ไผ่แบบไหนเอามาทำนะคะ
เอามาให้ยายดูเฉยๆไม่ได้ทำอะไรดูเฉยๆว่ามันมันเป็นแผลเยอะกว่า
แล้วก็ในวิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุขของเราเราก็จะมีผลิตภัณฑ์จากไผ่ทางในสวน
ไหน เลยดูให้ยายดูให้ลุงหมูดูก็ได้อะให้ลุงหมูดู
สวนหนึ่งสวนสองสวนสามสวนสี่เอามาเป็นผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนที่จะมีขายอยู่ใน
มันแซ่บๆอะค่ะ มันมันเมื่อกี้มัน
อยู่ในร้านค้าของวิสาหกิจชุมชนเนี่ย
เสียงร้อง
ตลอดค่ะ แล้วก็เราเรามีวางแผนกันไว้ว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้มันโมโหมัน
ใครที่มีผัก
ก็สายลุงอุ้มมันยาย
มีผักอ่า
มันไม่สบายอยู่
จากสวนสดๆอะไรเงี้ยเราก็เอามาฝากขายได้
ไม่เป็นไร
แต่แต่ต้องเน้นเป็นผักจากสวนที่แบบเก็บมาฝากขายเองไม่ได้ไปซื้อมาจากตลาดเอามาขายอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเรายินดี
อ่ะอ่ะยายไม่จับก็ได้เอาไหนมา มามา ตรงแขนให้ยายดู
เนี่ย
มากเลย
อย่างอย่างสับปะรดที่เราปลูกเนี่ย หรือหรือผลไม้จากสวนไผ่มีสุกหนึ่งเนี่ยปีละลูกอะไรเงี้ย
ดูเฉย
ค่ะ คือของดีมีจำกัดค่ะ
ใช่ใช่คือพวกเนี้ยมันธรรมชาติแบ่งปันให้เราเราก็แบ่งปันกันกินเนาะอย่างอย่างเงี้ยนาติสก็เอามาแบ่ง อันนี้เป็นสับปะรดที่นาติสได้มาจากบ้านญาติ เนี่ยดูก็รู้เลยว่าเขาแบบว่าเขาเรียกอะไรอะไม่ถึงปุ๋ยถึงยาหรอก คือแบบสมบูรณ์อะแก่จัดอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยกินอร่อย กินสบายใจ
ค่ะ เดี๋ยวก็ฝากติดตามเอ่อทำการทำล้าน วิธีการทำล้านแล้วก็เป็นการทำแบบทำกันเองไม่ได้จ้างช่างมาทำเนี่ยค่ะแล้วก็อยากให้ติดตามชมต่อไปพร้อม ๆ เรานะคะ
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเล็กน้องปุ้มนาติดลุงหมูป้าเหลา แล้วก็น้องสายลุงอ่า น้องสายลุงค่ะ น้องสายลุงของเรานะคะ ทุกคนต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ bye bye ค่ะ สวนไผ่มีสุขค่ะ